ค่ะเพื่อนๆค่ะ อยากจะบอกว่า ตึกสีเหลืองนี้นะคะที่เขาเขียนว่า เป็นโรงเรียนสอนการร้องเพลงนะคะ จำได้ว่า หนึ่งของในสองของเจ้าแฝดเขามาเรียนกีตาร์กันที่นี่ค่ะ เคยเรียนที่นี่อยู่ปีหนึ่งค่ะตอนนั้นนะคะน่าจะอยู่ที่ป.3 ค่ะแล้วเขาก็มีศิลปะด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะเขาจะมีศิลปะตัวนี้ค่ะ จำได้ไหมคะเพื่อนๆที่ Orthwanwaan พาไป ที่ Orthwanwaan พาไปที่ หมู่บ้านหนึ่งที่เป็นพระราชที่เป็นวังเก่า นะคะที่เป็นหัวม้าค่ะจำได้ไหมคะเพื่อนๆจำได้ไหมที่เป็นรูปนี้ที่พาไปเที่ยวจำได้ไหม ค่ะนะคะแต่ว่าวันวานจะพาไปดูที่ว่าโรงเรียนนะคะ บ่ได้ขี้ตัวพี่น้องมันเป็นอิลีค่ะพี่น้องค่ะเป็นอิลีค่ะเป็นอิลี ค่ะ จำได้ที่ Orthwanwaan เคยบอกว่าตรงนี้ที่เขาเรียกว่า Marktplatz แล้วตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น Rathaus นะคะตอนนี้ก็ไม่ใช่แล้วค่ะ จะมีร่องรอยให้เราเห็นว่า Alte Rathaus Mingolsheim ใช่แล้วค่ะ นะคะ เป็นเขตอำเภอของบาดเชิญบรอน คำว่าเขตอำเภอของบาดเชิญบรอนก็คือเขาจะมีสองหมู่บ้านติดกันค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะเขาจะมีบาดเชิญบอนก็คือบาดมิงกอนแซม แล้วก็บาดลังเงินบริคันนะคะเพื่อนๆค่ะใช่แล้วค่ะเราจะไปต่อกันค่ะเราจะไปต่อกันนะคะ จำได้ไหมที่ Orthwanwaan พาไปที่อังเกนบักทานเพื่อนๆค่ะที่เป็น ศิลปะตัวนี้นะคะ เราจะเดินลงไปถนนนี้นะคะมันจะเป็นร้านทองถ้าจำไม่ผิดนะคะเราจะไปต่อกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะไปต่อค่ะ เก็บปะ เดินเร็วไปไหมคะเพื่อนๆคะเดินเร็วไปไหม ร้านนวดนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้จักกันด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะรู้จักกันด้วยค่ะแต่วันนี้เราจะไม่ไปรบกวนเขานะคะเราจะไม่ไปรบกวนเขา นะคะ จะพาเดินลงไปข้างล่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะจะพาเดินลงไปข้างล่างนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเป็น เมื่อก่อนถนนนี้เท่มากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อก่อนถนนนี้เท่มากเลย สมัยเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว เป็นถนนที่ คือแบบ เป็นถนนเดียวที่มีร้านขายของ เป็นถนนสายเดียวที่มีร้านขายของค่ะ เมื่อก่อนตรงขวามือตอนนี้เป็นร้านกาแฟใช่ไหมคะ เมื่อก่อนจะเป็นร้านเขาเรียกว่าช็อปชเลเกอร์ นะคะ จะเป็นช็อปชเลเกอร์ นะคะ แล้วช็อปด้านหลังที่ติดกันนะคะ ก็จะเป็นร้านขายชา ขาย Früher war man eine Teegeschäft und der ist Schlecker gewesen. Ja, liebe Freunde, überleg mal, wie lang schon her, dass ich hier gewohnt bin. Sehr lang. Sehr, sehr lang. ค่ะ เพื่อนๆค่ะ เราจะเดินไปถึงตรงร้านทองไหม เพราะว่ามันไม่มีบ้านเก่าให้เราเห็นแล้วนะ แม่นบ่ Vorne unten links sind diese Geschäft alles Zeug ist aber Hauptstraße ค่ะ ไม่ไปดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะไม่ไปดีกว่าเนาะ เราจะพาเดินไปตรงที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไร ที่เป็นน้ำอะค่ะ ที่เป็นน้ำที่เป็น park อ๋อสวนสาธารณะ ค่ะ เราจะพาเดินไปที่สวนสาธารณะ in der Park reinlaufen.
Da Wasser gucken.
อย่าไปต่อฝั่งนี้กันนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปต่อฝั่งนี้กัน เพราะว่า ด้านหลังที่เดินลงไปก็จะไปติดถนนใหญ่รถก็จะเยอะกว่าเดิมอีกค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็มาเดินในหมู่บ้านค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็มาเดิน ในหมู่บ้าน Bad Mingolsheim Bad Mingolsheim เย้เย้ เย้เย้ ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากมายที่เป็นกำลังใจให้ออนหวานนะคะ Ups. ค่ะ <laughs> ค่ะ ก็เจออะไรที่ เขาดูท่าดูมาดดูอะไรแล้วนะคะ แขกกว่าเราอีก แต่เขาขับสกูตเตอร์ที่แบบยืนนะคะแบบเป็นมอไซค์ไหม เป็นยืนไหมคะ เท่มากเลยอะเท่มาก ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปต่อไปต่อ เราก็กลับมาตรงที่อัลรัตเฮาของเรานะคะ เป็นอะไรที่ประทับใจออสวันวานเคยอยู่ที่นี่5 ปีค่ะเพื่อนๆ5 ปี ไปต่อค่ะ ไปต่อไปต่อ ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ